สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มือการใช้งาน Smart Manage สำหรับเจ้าหน้าที่สหกรณ์ วันนี้หนูปอปอรับหน้าที่มาแนะนำวิธีการใช้งานให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่สหกรณ์ค่ะ Smart Manage เป็นระบบข้อมูลเพื่อการตัดสินใจสำหรับผู้บริหารเพื่อให้ผู้บริหารสหกรณ์ได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ทันเหตุการณ์ และลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น จึงจำเป็นต้องมีระบบงานที่ทันสมัย สามารถเรียกใช้งานได้ทุกที่ผ่านอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสาร การใช้งานแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือ ส่วนของการตั้งค่าของระบบ และการจัดการฐานข้อมูล เราไปเริ่มกันเลย เริ่มแรกไปที่ Smart Manage Offline ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Username และ Password ที่สหกรณ์กำหนดในครั้งแรกที่ติดตั้งค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าหลัก คลิกที่ตั้งค่าของระบบ ใส่เลขทะเบียนสหกรณ์ 13 หลัก โดยต้องตรงกับในโปรแกรม GL นะคะ จากนั้นคลิกปุ่ม Connect ถ้าข้อมูลถูกต้องจะปรากฏชื่อสหกรณ์และวันที่เริ่มปีบัญชีล่าสุด ถ้าไม่ขึ้นต้องกลับไปดูที่เลข 13 หลักในโปรแกรม GL ค่ะ ว่าตรงกันหรือเปล่า จากนั้นคลิกปุ่มโหลดผังบัญชีตั้งต้น เพื่อโหลดผังบัญชีขั้นต้น จะปรากฏหน้าจอแจ้งเตือนต้องการโหลดผังบัญชีหรือไม่ เลือกตกลง โปรแกรมจะประมวลผลใช้เวลาสักครู่พักดื่มกาแฟก่อนได้ค่ะ เมื่อระบบโหลดผังบัญชีเรียบร้อยแล้ว ปรากฏหน้าจอข้อความยืนยันการโหลดผังบัญชี คลิกตกลง จะปรากฏรายงานยอดยกมาของปีบัญชีล่าสุด เป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่าระบบค่ะ EP หน้า หนูปอปอจะพาพี่ๆ ไปจัดการข้อมูลของสหกรณ์เพื่อนำส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ